JOOX Podcast.
หลอนศาสตร์ by The Shock
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลอนศาสตร์ของเรานะฮะหลอนศาสตร์ by JOOX แล้วก็ The Shock นั่นเองเนี่ยนะครับผมป๋องกพลทองพลับมารับหน้าที่ตรงนี้พร้อมกับทีมงาน The Shock ของเราที่จะสลับสับเปลี่ยนมาเล่าเรื่องตื่นเต้นเรื่องน่ากลัวเรื่องสยองขวัญให้เราได้ฟังกันนะครับทุกเรื่องที่ได้ฟังนั้นต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแล้วก็หนึ่งในทีมงาน The Shock เราตอนนี้นะที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้ก็คือน้องตั้มสวัสดีครับตั้ม
สวัสดีครับพี่ปองครับ
นะฮะวันนี้เหล่าบรรดาสมาชิกของ JOOX หลอนศาสตร์รอฟังเรื่องที่น้องตั้มเนี่ยจะนำมาฝากอยู่วันนี้นำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ
ครับก็วันนี้ที่ตั้มจะนำมาฝากกับทุกๆท่านเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ตั้มได้ยินได้ฟังมา
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงเหรอเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการเช่าชุด
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะไปรับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับแต่ว่าที่มาของชุดเนี่ยเป็นชุดอะไรแบบไหนไม่สามารถบอกได้ครับ
อืม อือฮึ ครับ อืม
คืออย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องที่ผมได้ยินได้ฟังมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้นี่มันน่าขนลุกเหมือนกันนะฮะเรื่องราวระหว่างที่เขาไปเช่าชุดแล้วเจอเหตุการณ์แปลกๆเรื่องมันเริ่มอย่างนี้ครับพี่ป๋องก็คือมีน้องผู้หญิงสองคนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
เขาเป็นเพื่อนสนิทกันโดยที่ผมจะขออ้างชื่อว่าเป็นชื่อ A กับชื่อ B
อืม
A เนี่ยเป็นรุ่นพี่
ครับ
ส่วน B เนี่ยเป็นรุ่นน้อง แล้วก็เขาทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับเพื่อนที่สนิทกันในมหาวิทยาลัยนะครับไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดจนกระทั่งเนี่ยนะครับทางฝั่งของฝ่ายพี่เอเนี่ยนะครับเขาก็เหมือนกับเรียนจบพี่ป๋อง
อืม ครับ อืม
พอปรากฏว่าเรียนจบเสร็จแล้วเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีการเหมือนกับไปรับปริญญา
ครับ
นะครับซึ่งในช่วงของการซ้อมรับปริญญาเนี่ยนะครับก็มีการเข้าไปเหมือนกับเป็นพิธีต่างๆที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้
อืม ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไปได้ก็คือเรื่องของชุดครุย
อืม
นะครับพี่เอก็เลยด้วยความที่สนิทกับน้องบีนะครับแต่น้องบีเป็นรุ่นน้องน้องบีก็จะคอยแบบช่วยเหลือพี่เอตลอด
อืม
พี่เอก็เลยบอกว่าเฮ้ยบีเดี๋ยวไปเช่าชุดให้พี่หน่อยละกันนะครับเป็นชุดชุดหนึ่งที่อยู่ใน
ครับ
ร้านที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักแต่ผมจะไม่เอ่ยถึงนะครับด้วยความที่บีก็บอกอ๋อได้เดี๋ยวหนูไปเช่าให้ลักษณะแบบนี้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอถึงวันที่เขาจะต้องใช้เจ้าชุด
อืม อืม อืม
สวมชุดครุยเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับน้องบีด้วยความที่อาจจะแบบพูดตรงๆอะน้องก็ขี้เกียจอะ
อืม อืม
เขาก็เลย ใช้ในลักษณะเหมือนแบบใช้บริการ Delivery ให้ไปเช่าให้หน่อย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็นำชุดเนี่ยมาส่ง
อืม
พอเอาชุดเนี้ยนะครับมาส่งนะคนขับรถ Delivery มาส่งให้น้องบีเสร็จ
อืม
บีก็เอาไปให้พี่เอ
ครับ
นะครับแล้วก็พี่เอก็เอาไปเหมือนกับประกอบเขาเรียกว่าซ้อมรับเนี่ยแหละครับซ้อมไปเรื่อยๆซ้อมไปจนถึงช่วงประมาณสักเย็นๆหลายคนคงจะเคยผ่านช่วงนี้มาแล้ว
อืม อืม ครับ
หลังจากนั้นนะครับพี่เอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะพี่เอก็ชวนน้องบีเนี่ยเดี๋ยวไปหาอะไรทานกัน
อืม
ช่วงระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยจะมาขึ้นรถพี่เอเนี่ยนะครับเขาเอาชุดที่เช่ามาเนี่ยไปแขวนอยู่หลังรถ
อืม
นะครับตรงลักษณะของหลังคนขับ
ครับ
พอขึ้นรถไปแล้วพี่เอขับน้องบีนั่งข้าง
อืม
นะครับจังหวะที่น้องบีเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนรถเนี่ยแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆพี่ป๋อง
ครับ
นะครับปรากฏว่าเจ้าน้องบีเนี่ยด้วยความที่อาจจะเหนื่อยอ่อนเหนื่อยล้าเพราะว่าเจอแดดเจออะไรเขาก็เลยรู้สึกง่วง
อืม ใช่
เขาก็เลยปรับเบาะพี่
อืม
ด้านข้างคนขับเพื่อที่จะเอนหลับ
อืม
พิงหลังไป
ครับ
จังหวะที่พิงหลังไปเนี่ยกำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับครับพี่ป๋องปรากฏว่าน้องเนี่ยน้องบีก็เหมือนพลิกตัวมาทางด้านขวา
อืม อืม
พอพลิกมาเสร็จนั่นเท่ากับว่าด้านหน้าน้องก็จะเห็นในส่วนของพี่เอที่ขับรถอยู่แล้วก็ด้านหลังที่มีชุดเนี่ย
อา ใช่
แขวนอยู่
เออ
พี่ป๋อง ปรากฏว่าช่วงที่รถเนี่ยกำลังขับอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ช่วงที่มันใกล้ๆใกล้ย่ำมืดๆเนี่ยนะฮะโพเพลสิ่งที่น้องเห็นเนี่ย
อืม
น้องบอกว่าชุดที่มันแขวนอยู่เนี่ย
อา
นะครับถ้าให้จินตนาการภาพเนี่ยน้องบอกว่าตอนนั้นน่ะน้องยังไม่หลับแต่มันเหมือนจะหลับมันมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรสักอย่างพี่ป๋อง
อืม ครับ
สอดตัวขึ้นมาจากด้านใต้ของชุดคลุย